สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 21 มีนาคมนะครับผม พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับ ดอลลาร์ฮู้นะครับผม ทีมงานฮู้ก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับ มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับผม คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์ก็สิมีตัวเลขแนวทางของปู่ 578 นะครับ มานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับผม ตัวเลขแนวทางนี้นะครับ ดอลลาร์ก็ได้มาจากทางทีมงานที่เพิ่นไปถ่ายทำนะครับ ได้กรุณาส่งมาให้กับดอลลาร์ เอามาฝาก FC พี่น้องนะครับ อาจจะบ่ได้ไปถ่ายทำโดยตนเองนะพี่น้องเนาะนะครับ ต้องกราบขอโทษขออภัย FC นำนะครับ แต่คันผู้ใดอยากฮู้รายละเอียดนะครับผม สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทั้งทีมงานทุกๆท่านนะครับผม ที่เพิ่นไปถ่ายทำ บ่ว่าจะเป็นบ่าวเฒ่าแม่หมูเดือนสกาว พ่อเพชรพารวยนะครับผม ที่เพิ่นไปถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ส่วนดอลลาร์ก็ได้ตัวเลขแนวทางมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเท่านั้นนะครับ คันผู้ใดอยากเห็นตัวเลขเร็วๆไวๆ สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ บ่มีรายละเอียดปานใดพี่น้องนะครับ ครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งสถิติย้อนหลังของปู่ 578 กันก่อนนะครับ FC บางท่านอาจจะเข้ามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง บ่ทันได้ฮู้ว่าตัวเลขของปู่ 578 ที่มาเป็นจังใดนะครับผม แต่สำหรับ FC ที่ติดตามปู่ 578 อยู่แล้ว ก็จะฮู้กันดีเนาะพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันเลย ดอลลาร์เอามาให้เบิ่งนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับผม ปู่ 578 ให้มาวิ่งบน 6 กับ 8 นะครับผม จับคู่ให้นะครับพี่น้อง จับคู่ให้บ่เข้านะครับผม ปรากฏว่าหลุดไปในงวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับผม แล้วก็วิ่งล่างนะครับ เข้าแต่วิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ปู่ก็จับให้สองคู่หนึ่งบ่เข้า บนก็เข้าวิ่ง เข้าหลักร้อยนะครับผม อันนี้ตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 1 มีนาคม หลุดไปนะพี่น้อง ปู่ 578 นะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมา 16 มีนาคมนะครับ ปู่ให้มารอบต่องวดนะครับ ปู่ให้มาเป็นหลัก 5 หลังจากนั้นปู่บอกว่า 5 มันติดดับ ปู่ก็เลยให้มาเป็น 4 แทนนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางบนนะครับผม ปู่ก็จับคู่ให้ 3 คู่ 3 ชุดเท่านั้นนะครับ บนก็หลุดไปนะพี่น้องนะครับ ล่างปู่ให้วิ่ง 2 นะครับ จับคู่ให้ 3 คู่ 3 ชุด น่าเสียดายพี่น้องนะครับ 2 ไปขึ้นบน เลขที่ออกนะครับก็ 626 แล้วก็ล่าง 78 นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับผม ที่ผ่านมานะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งงวดต่อไปกันเลยพี่น้องนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 นะครับผม เดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับ เป็นลายมือของปู่ 578 นะครับ แล้วก็จะลอกให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันนะครับ คันขึ้นหน้าจอมันอาจจะตัวน้อยแน่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ลอกให้เบิ่งไปนำกันเลย ขึ้นหน้าจอมาเลยนะครับ นี่ครับผม ตัวเลขแนวทางของปู่ 578 นะครับ ปู่ให้มา จริงๆ แล้วนะครับ ปู่ให้มาเป็นบนล่างนะครับผม มีทั้งหมด 7 คู่ 7 ชุดนะครับ ก็มี 25 26 73 71 76 77 79 นะครับ แล้วปู่มาแยกบนแยกล่างให้พี่น้องนะครับ ก็เลยได้มาแบบนี้นะครับผม บน เอาเขียนบน บนนะครับ ปู่ให้มาวิ่ง 2 วิ่งที่ 2 แล้วก็จับคู่ให้สองคู่หนึ่งพี่น้องนะครับ 25 กับ 26 เอา ปู่คือจับให้ตัวเก่าเนาะนะครับผม อันนี้เป็นชุดบนนะครับผม ส่วนชุดล่างนะครับผม ล่างปู่ให้วิ่ง 7 นะครับ วิ่ง 7 นะครับผม แล้วก็จับคู่ให้ 73 71 76 นะครับผม แล้วก็ตัวเบิ้ล 77 79 นะครับ นี่ครับพี่น้อง ปู่แยกบนแยกล่างให้พร้อม ตอนแรกนะครับ ปู่ก็ได้เขียนให้เป็นบนล่างรวมกันนะครับผม ครับผม ปู่ 578 งวดวันที่ 1 เดือน 4 นะครับ 67 อ๋อ นะครับ ขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเบิ่งนำ แล้วก็ลอกให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องนะครับ ตัวเลขมันอาจจะน้อยในจักหน้อยนะครับผม นะครับผม แคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับ ตัวเลขของปู่ 578 งวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับ บนปู่ให้วิ่ง 2 นะครับ จับคู่ให้ 2 คู่ 2 ชุดเท่านั้น 25 กับ 26 พี่น้องนะครับ ล่างวิ่งที่ 7 นะครับ จับคู่ให้ 5 คู่ 5 ชุดนะครับผม มี 73 71 76 77 79 นะครับ พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกันพี่น้อง มักชอบจังใดก็จังค่อยเอาไปตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับ ก็ขอฝากไว้สำหรับตัวเลขแนวทางที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปหลายๆ คลิปนะครับผม คันผู้ใดยังทันได้เบิ่งยังทันได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับผม ก็ลงไปแล้วหลายสำนัก มักชอบสำนักใดนะครับ ก็เลือกสำนักนั้นเป็นสำนักหลักก็แล้วกันพี่น้องนะครับ ส่วนสำนักอื่นๆ เฮาก็เบิ่งเป็นเพียงแนวทางนะครับ มื้อนี้ก็นำเสนอของปู่ 578 นะครับ ปู่ก็ให้มาตามสูตรคำนวณเท่านั้นพี่น้องนะครับ เป็นสูตรคำนวณของปู่ 578 แล้วก็สูตรร้อยมาลัยนะครับ ปู่เอามาร่วมกัน แล้วก็ได้ตัวเลขมาตามนี้ล่ะพี่น้องนะครับผม บน 25 26 ล่าง 73 71 76 77 79 นะครับผม มักชอบจังใดก็จังค่อยเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม คันบ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ดูไว้ไม่เสียหายพี่น้องนะครับผม ขอบพระคุณทางทีมงานทุกๆ ท่านนะครับ ที่นำส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนลนะครับ แล้วก็กราบสาธุปู่ 578 นะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กับ FC เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณทาง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ นะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ สวัสดีครับ